กฎหมายป้ายแดง ตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อม คนไทยดวงใจสีเขียว สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลับมาพบกับแป้งนะคะในช่วงของกฎหมายป้ายแดงค่ะ ตอนกฎหมายสิ่งแวดล้อมคนไทยดวงใจสีเขียวนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันในเรื่องราวของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ และในวันนี้ค่ะแป้งก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านจตุพรบุรุษพัฒน์ค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะถึงเรื่องของหน้าที่หลักๆของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่ามีหน้าที่อย่างไรบ้างคะท่าน
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จัดตั้งตามพระราชบัญญัติส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมปี 2535 เดิมทีเนี่ยครับอยู่ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ
แล้วก็ภายหลังจากการปฏิรูประบบราชการปี 2545 ก็โอนมาอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ 21 ปีละในการจัดตั้งกรมนะครับซึ่งภารกิจของกรมเนี่ยก็มีหน้าที่ในการส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้พี่น้องประชาชนในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเรื่องวิจัย แล้วก็มีการฝึกอบรมนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
มีการจัดทำข้อมูลเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับโดยสาระสำคัญที่สุดก็คือการสร้างจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเน้นในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกนะคะสำหรับเด็กเยาวชนทุกเพศทุกวัยเลยใช่ไหมคะ
ให้การศึกษา ถูกต้อง ทุกกลุ่มเป้าหมาย
ค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่องของภารกิจล่ะคะในช่วงนี้เนี่ยทางกรมเนี่ยมีภารกิจอะไรที่ท่านกำลังทำอยู่บ้างคะ
ที่จริงแล้วภารกิจเรามากนะฮะแต่ว่าหลักสำคัญที่สุดคือการทำยังไงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ตระหนัก
ค่ะ
และรู้
ค่ะ
แล้วก็ทำยังไงให้รู้ซึ้งถึงว่าการจะเข้าไปดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมทำได้ยังไง
ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่สามารถทำได้ ใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
ต้องใช้มือเนี่ยร่วมกัน เดี๋ยวนี้โลกเนี่ยเรากำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านพอจะยกสักหนึ่งภารกิจให้แป้งและท่านผู้ชมได้ฟังได้ไหมคะ
ก็อย่างวันนี้นะครับวันนี้ถ้าวันที่เรามาทำรายการเนี่ยก็เป็นวันที่ทางกรมเราเนี่ยได้ร่วมกับทางมหาเถรสมาคม
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับทางสำนักพุทธศาสนาในการที่จะ ทำยังไงให้ เอาเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปอยู่ในวัด
ค่ะ
วัดทั้งประเทศเนี่ย30,000 กว่าวัดนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วพระก็หลายหมื่นเป็นแสนรูปนะครับ
ค่ะ
ทำยังไงให้พระเนี่ยได้เป็นตัวแทนในการที่จะ เอาคำสอนเนี่ยและสอดแทรกเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้าไปในคำสอน ของท่านด้วยเพราะว่ายอมรับว่าคนไทยกับวัดเนี่ยคู่กัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็จะฟังพระ มากกว่าฟังที่อื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่เรามาเปิดตัววันนี้ก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม
ได้นิมนต์ เจ้าคณะจังหวัดทั่วประเทศ 77 จังหวัดมา แล้วก็กราบนิมนต์สมเด็จพระพุทธชินวงศ์มาเป็นประธานในการที่จะเป็นองค์ประธานในการ
ค่ะ
ประชุมหารือเรื่องการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมในวัดแล้วก็ มอบคัมภีร์ใบลานให้กับ
ค่ะ
เจ้าคณะจังหวัดทั่วประเทศ
อืม
ซึ่งในคัมภีร์ใบลานนี้ก็จะเป็นคัมภีร์ที่เหมือนกับว่าท่านขึ้นสอนคำเทศนาก็จะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรต่างๆอย่างน้อยก็เป็นการสอดแทรกสิ่งต่างๆนี้ให้กับทาง
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่มาทำบุญในวัดนะครับ
ค่ะ อื
เราเชื่อว่าถ้าทุกองคาพยพทุกมิติเนี่ยได้เข้ามาช่วยในการดูแลเนี่ยก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีจิตสำนึกและมีความตระหนักในเรื่องสิ่งแวดล้อมสามารถที่ทำให้อย่างน้อยสุดเนี่ยก็ทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นครับครับ
ม ค่ะ ดีมากๆเลยนะโครงการนี้นะคะก็ถือว่าอย่างที่ท่านได้กล่าวไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นคนไทยเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมักจะทำบุญเข้าวัดเป็นประจำ
ครับ ครับ ฮะ ครับ ถูกต้องครับครับ
นะคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ได้รับความรู้จากท่านไปเยอะแยะมากมายเลยนะวันนี้แป้งก็ต้องขอกราบพระคุณท่านมากๆเลยนะสำหรับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากๆในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่าน
สวัสดีครับ
สำหรับช่วงนี้ค่ะแป้งก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรากรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะแต่ตอนนี้ขอตัวแป๊บเดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาเจอกันต่อค่ะ กฎหมายสบายสไตล์ธนา